พี่ดูหน้าแมวผมดิ
เสียงแมวหัวเราะเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
ขออีกทีได้ไหม
นี่น่ารัก
คอนโทรซีไงพี่
ไหน เอ๊ะ
วะวงโดนแต่ไม่โดน damage คือเหี้ยอะไรเนี่ย
กดอีกทีได้ไหม เออชอบอ่ะ
มันดูติงตองดีใช่ไหม
ใช่ชอบ
ห
เอ้ย
มายถึงคนร้องใช่ไหม
อือฮึ
เอ้ยไม่เหมือนเดิมอ่ะ
พอเหอะวะเหนื่อยเว้ยโอ้ยโอ้2 ล้านแล้วเนาะ
โอ้โห
เอ้ย
แรงจังวะ
เฮ้ย
เอ๊ะเอ้าอะไรอ่ะ
หือ
หนักกว่ากูอีก เอ้า แล้วมึงมา
แมวมึงฮิวหน่อยเถอะ
แล้วมึงทำอะไรกันนะ
ดึงกูดึงกูเพื่อนดึงกูดึงกู
อ้าวตายอีกแล้ว
เออ
ดึงกู
เอ๊ะอะไรอ่ะ
เอ้า ขอโทษครับพี่ มันเดินไปตี
สแต็กก็ไม่มีนะแต่
ไม่เล่นละรอเอด้าดีกว่า
ไม่ไหวเหรอ
อืม
พี่เขาดูผม พี่ดูผม
ยัง
อ่า
มันดึงกู
รอก่อนแล้วกันเดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวผมไปช่วย
เอ๊ะเมียหัวเราะเหี้ยมากอะเอา
น่าจะไปไหนวิ่งไป ภาคการ์ตูนอะ
กระตุมโป
เอ้ยผมอยากเป็นนักพากย์นะพี่แบงค์เอาจริงนะ
เออการ์ตูนโป๊ได้อยู่
เออพี่ว่าเหมาะกับเองนะ
จริง
ผมอยากเป็นตัวโจ๊กอะตัวแบบตัวโกงหรือลูกกระจอกอะ
โอ้ยอีไอสัตว์ นั่งเล่นดีๆละ
เมื่อกี้ยืนเหรอ
นั่งนิดไม่เมื่อกี้นอน <laughs> ชอบนอนพิง
เฮ้ย
นอนพิงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็คอมพิง
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งเอ้ยกัน
มาดิ
skill ไอ้สัส
มาดิมาดิดึงพี่แบงค์ดิเอ้ยดึงพี่ Autty ดิดึงดิ เลยดึง
เนี่ย
ดึง
พูดชอบ
เอาสิก็ดึงมาสิ
แกล้งพี่จนเคยตัวจนเรียกชื่อผิดอะเนี่ย
ไม่เสียงคล้ายๆกันไง ใช้วิธีพูดต่างกันเฉย
เอ้ย
ๆโอ้ย
ดุจังวะโดนดึง เรียบร้อย เฮ้ยไม่โดน
ยิงยิงยิง
เลิศอุ้ยกูกรีดลั่นแตกลั่นบ้านค่ะเอา
เออ โอ้โห กูละเสียวจริง
<laughs>
แต่ตะเกียบสกิลหนึ่งไม่โดนบิดแทงงงมาก
พี่มีคนไอ้น้องผมบอกให้ถอยน่าจะป่ามามั้ง จ๊ะเอ๋ มันหายตัวแล้วพี่ทวิตนะ เซอร์ไพรส์
ไม่ใช่
สนิกี้สนิกี
เออไปด้วยกันได้สองคนนี้ดีดีดี
เอ้ยอะไรอ่ะ เอามันพูดแบบนี้จริงๆอ่ะ
รอ
อีโนพีแก๊งยังไงยังไม่แก๊งไหนเลยอ่ะ เอ๊ะ อะไรยอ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 
มันตกใจเหมือนกันนะมันตกใจเลย โอ้ตกใจจนถึงกับดึงพี่ Autty ผิดอ่ะ กูตลกเลย
นี่
ยิงไปพี่ยิงไปยิงไป
นี่เออ
เอาพี่ยิงคิดทำไมพี่
ไม่รู้
Autty พี่ยิงคิดทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
น้องผมอุตส่าห์ปล่อย
ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันยิงคิวก็ไม่รู้
ไงพี่เจอ
sneaky sneaky
sneaky sneaky ไงกูว่า
นั่นไงเอามันอยู่บนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันอยู่บนมันอยู่บน sneaky sneaky ก็คือเอาอีกแกคือยาสุโอะคือ3-0ละ จัดแล้วไหม
นี่ไงพูดได้ฟังเลยนะ
จัดแล้วไหม ผลักมาผลักมาไหนอะไม่ผลักอะ
เวลาพี่โดนมันต่อยพี่เมื่อกี้
อ้อย
เอเลี่ยนเอเลี่ยนอีกแล้วไอ้เหี้ย
แม่นาปานาปานาปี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 ปุดุปาปาดาปาดา
ก็เลย
เอเลี่ยนพี่
ปาปาดาปีดีปีดีปุดุปุดุ
วิ่ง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 พงเฮ้ยโดนด้วย เจ้าโอ้คือเกิดอีกแล้วว่า จัดแล้วยังจัดแล้วไหม
โอ้ยโอ้ยมันงับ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  นี่ตีตี
จะแล้วไหม จะแล้วไหม
มา กูมาละ
ทำไมอ่ะ
กูมาละ
ตายซะเอ้าอะไรอ่ะ
นั่นดิอันนี้คืออะไรอ่ะ
คืออะไรรัดเห็นฮะ
After Shock พี่ไม่ใช่ผมหยุดแล้วเมื่อกี้
คือคอมโบเมื่อกี้คือปาเป็นเซตก็คืออีกนิดนึงคือนะ
After Shock พี่ After Shock
โกหก โกหกอันเนี้ย
โอ้โห
แล้วหนูมันหลุดเปล่าวะทำไมยังไม่แก๊งเลยปะเนี่ย คือเกิดมาแล้ว18 หรือเปล่า
แต่นี่กี่พี่ มาดิพี่
เอ้ยอะไรอ่ะ คือจะ 5-0แล้วเด้อสูนั่นไง
โอ้ โอ้หลอมๆเลย
เอาแล้ว
<laughs> อย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
น้องกูโดนด้วย
เอาแล้วกูไม่ยิงอ่ะ
เออนะพี่คนโทรมา
เฮ้ยคือยาสโอะนะ ยิงไม่ได้นะ
เป็นอะไรที่เป็นนะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
ยังพี่ยังใจเย็น
อืม
ว่าไง ว่า อยู่หอดิเล่นเกมอยู่มีอะไร เล่นแอลทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ เรื่องอะไรเรื่องอะไรฟังก่อน เดี๋ยว อย่าดึงกู มากูมาละ ดึงกูเอ้า
วาย เขาเอวมันพลิ้วอะเนาะแกเนาะเนาะเนาะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ดึงฉันอ๋อ
เอออะไรวะ
โอ้แย่
เฮ้ยโดนแล้วนะ
เฮ้ย
คือจะหยุดยัง คือจะหยุดยัง หนูหนู เห็นไหมอ้าว
เป็นอะไรกันวะ
อีเฮียลากมาทำเฮียแมวลากแตดเฮียอะไรเนี่ย
เลมเฮลลักแตดอยู่แล้ว
พูดไม่ถูกเลยตอนนี้ ลากซะกูช็อกเลยเมื่อกี้
skill 3คือหลบก็คือโดนดึงแทน โอ้ยกู
เฮ้ย ยิงมันพี่อติอุอีอะ
น้ำพี่ใช้บัฟแมวฮิวแล้วมัน
พี่ตีอย่าพี่ตีอย่าตายพี่พี่โดนซูมพี่มาหาผม
บวกคีด้วยวะ
อะไรนะพี่
ไม่เจ็บ
มันใช้มันมีคีใช่ไหม
มึงซูมได้แต่กูก็ซูมได้ควาย อะไรอ่ะ
เสียงเบาอะไรนะ
ไม่เจ็บ
แมวฮิวแมวฮิว
มัน
แมวฮิวทำไมนะ
แมวฮิวพี่มีบัฟ
แคทลิน มันจะได้ใจกันไปละโอ้พี่สนิกี้สนิกี้มาพี่
เซนิกิเซนิกิ <laughs> ว้า
ไม่อะไรอะ
เอามันหัวเราะแบบนี้
รู้แต่ไม่ต้องทำตามก็ได้ไหม
เอ๊ะ นี่พ่อมึงอะแม่มึงอะเอาแล้วอะไรอะ
อันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แล้วอะไรอะ
พี่ไปคุยกับป้อมสิคุยกับผมทำไมอะ
แล้วคืออะไรอะ จะเลี้ยวไหม support เนี่ยจะเลี้ยวไหม
ไม่ได้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยป้อมมันตี
คืออะไรอะคือจะตายแล้วคืออะไรยังไม่ได้อะไรเลยอะ
โอ้พี่วันก่อนมันล่อไป5-1พี่คิดว่าไง
เอ้ามันมีวอร์ดแกมันเห็นนะอ้า
โอ้แย่แหละ
โอ้พี่แล้วอันเนี้ย
คือมันวอร์ดปุ๊บมันจะเห็นนะ มันไม่ใช่มี control แล้วมันจะไม่เห็นก่อนเด้อสู
ยิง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 
โอ้ยอ๋อยัง
พี่แบงค์พี่ไม่ไหวพี่ก็รอผมก่อนพี่
อ๋อ
อืม
อะไรอ่ะอันเนี้ย
ไม่ อันนี้ได้อยู่อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาห่วงบอร์ดเขามั้ง
กูว่ามีนะเอ้า คือนัดก่อนนัดกันก่อนทีหลัง
โอเค ถ้าผมเข้าพี่เจ็บแน่เลยวะ
จ้าเจ็บอยู่แล้ว คือเข้าก็ไม่ได้อะไรเลยตลอดไปนะ ไม่เข้าละเอ๊ะอ๋อตกใจมันดึงกู
อะฮะ
<laughs> โอ๊ย เอาตัวนี้ได้ไหมล่ะ ไม่เอาละ บัวระคาซื้อเรือ เอ้ย ไม่รอเลย โอ๊ย นี่ แล้วคือ
แล้วคือกูไม่ได้ซับด้วยประเด็นอะ
เอาบวกอีกแก คืออะไรอะคือสู้ไม่ได้ก็ยังจะบวกกันอีกเหรอ
เนี่ยพี่ก็ดูดิ
คืออะไรอันเนี้ย
คนบวกไม่ใช่สองคนนั้นเลยนะคนบวกคือกาลิโอพี่เห็นไหมนะเมื่อกี้
คืออะไรอะคือ061ยังไม่พออีกคือ จะแล้วไหม
ดีถ้ากูหยุดตีทันเมื่อกี้
<laughs> เอานี้หน่อยเอาวอร์ด โอเคตรงนี้ก็ได้ ดึงเลยดึงเพื่อนกูเลย
ผมไปบอร์ดก่อนนะ
ดึง support กูเลยเอ้ยดึงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอ้ยดึงอะไรอ่ะเล่นเสียงด้วยอ่ะ เล่นเสียง
<laughs> โอ้ยอ๋อยังไม่โดน เอาแล้วเพื่อนมาแล้วเออบวเอ้ยทำไมแกออนติชาละ เอาแล้ว ผลักมาแทบ กระเดสกระโดสกระดิสกระดัสโอ้ย
โอ้ย
อ้าว
น่ากลัว น่ากลัวแทงกูสองทีกูตาย
อ้าว ยิงยิงโอ้ยอะไรอะไม่ตะไม่เลื่อนไม่ลดเลยอะไรอะ
quest ได้ทำอะไรพี่
อะไร
quest มันให้จับให้ฆ่าหรือยังไง
อะไรเหรอพี่นี่ไง
อะไรอะทำไม
ไม่แน่ใจอ่ะ จับเลยได้ไหมอ่ะ
นี่อะไรอะ
เดี๋ยวนะทำไม quest พี่ไม่ขึ้นอ่ะ
จับดีกว่ามันเหนียว
พี่ยิงพี่ยิงยิงเร็ว เอ้ย1,000
ไอ้เหี้ยของกูพอแล้วพอแล้ว ไม่ทัก
ภาษีค่าทีวี
อีหนูมาซินิกีซินิกีกูตายเลย แต่เคลลี่ได้ไหมมาแล้ว
โอ้โอ้ย
เออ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  เออดึงกูทำไมอ่ะ เออหนู หนู
พี่ผมได้คิวแล้ว
อ๋อ ชก ชก
กัดฟันอยู่ผมกัดฟันอยู่ผมกัดฟันอยู่
โคราคาสกุริกะ เอาแล้วดึงงัดสงแงดสงดสกุสหนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหน
เอ๊ะ
ยาโซโอหายยาโซเอยาโซเอส
โอ้
ดึงมาสกเอา
ยิงพี่ยิง
ยีเออ ข้างบ้านด่าแล้วตอนเนี้ย คือด่าดังเกินอ่ะ ขอโทษนะข้างบ้านนะไว้ก่อนนะ
เอ้า
คือเหมือนเราจะสู้ได้อยู่หรือเปล่า
หรือเปล่าด้วยนะ
หรือยังไง ช่างไง
นี่ไง
นี่ไงช่างไง
นี่ไง
ช่างไง
TikTok เยอะเหมือนกันนะ
โคตรเหี้ยเลย
เออดู TikTok เยอะเหมือนกันนะพี่นะ
ช่างไงช่างไง
อ๋อเจ็บคอเลย
เออ
เฮ้ยกูตกใจ
เฮ้ยโอ้โห
มันหายอ่ะมันไม่ตรงนี้มันมืดน่ะ ฉันกลัวนะโอ๊ย
พี่ยะ
อ๋อ
แล้วเสียงร้องแบบ
<laughs>
เหมือนโดนเย็ดก็พูดไปเลยตรง
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนอะไรดิ
ๆอ๋อ
เซคอร์ดโมโลกี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีหนูตะเภามาเหรอหรืออะไร
ดึงกูสินะ
ฮอตกระสุนเล็ก
แม่นเพื่อน
เอ้า ช่วยด้วยช่วยช่วยโอ้ยโอ้ย เออ กรึ กรึ เออเลยขอจากคุณพ่อนี่มีคนพ่อมาแม่มาแม่มาแม่มา
ทำไมมันยังไม่ตายวะ
พี่เชื่อไหมว่ากาลิโอมันจะเข้า
ใกล้ตายแล้วพี่มันก็เสกแล้วอะ
ขวาต้น
มันไม่ขึ้นตกใจเอ้ยไม่ขึ้นอันนั้น
คือ อีบิดแข้งก็คือแบบไม่เนียนไม่อะไรเลยคืออะไรคือเดินมาให้รู้ว่ากูจะดึงอะนะ
บางทีก็บางที
คือแบบไม่เนียนเลย
อย่างว่าพี่ครัวไอโจเนาะ
ก็คือยังมีโอกาสชนะอยู่นะตอนเนี้ย
มีดิถ้าฝ่ายตรงข้ามเลยอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วคือยาโซหายไปแล้ว
พี่ดูสกอร์คนอื่นนอกจากโอดิ ยังเอ๋อ
แล้วรีเวนก็ล้านนะเป็นล้านนะ
เอ้าวิ่งมาโดนไฟกู
เอาแล้วเอาแล้วโดนสแงตโดนสกูตโดนสกัด ถอดก้อนโดนดึก เฮ้ยอะไรแฟดอะไรอ่ะแฟดไปโดน
เฮ้ย คนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยวคนนี้ไม่เกี่ยว
วิ่งวิ่งอย่าโดนอย่าดิสอย่าดืส เอาดิเอาดิเอ้ย นี่อุ้ยแรงมาก อ้อย เออ เออเออเออ
เอาเอา
เออ
เอาเอาเอา เอา เอาเอาเอา
พี่แบงค์รอผมก่อนก็ได้พี่
ดึงน้องกูไปทำไม
เออ
ใจเย็นนะ
อย่านะอย่านะ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
อย่าชูกับแต่ดีหมด
ไม่ตายหรอก
อี
ใจเลย
อะ
อ๋อ อ๋อ ช่วยด้วย
แปลก
ยิง โอ้ยกูได้คิวได้ยังไงวะตั้ง9ตัวนี้กูงงมาก
พลัง แห่งไนโบพี่
เออขอบคุณมาก10 ตัวเลย
ๆสวัสดีจ้า
จบ
ไป
คือได้ยังไงก็ไม่รู้10ตัวกับ0 0เนี่ย
เรามันแชร์กันไงพี่เราแชร์กันไง
ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้แชร์นะคนเดียวเลยตอนเนี้ย
นอนอีกแล้ว
คือเอาคนเดียวเลยตอนเนี้ย
นายไซนอนอีกแล้ว
ปกติพี่
เฮ้ยนายออกมา พ่อเยอะมาก
เดี๋ยวคำดับผมอยู่ไหนวะ
เพื่อนมาช่วยแล้วเอาเลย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 
หาคำดับไม่เจออ๋ออยู่นี่ เข้ามาเลยเจ้ากิ้งก่า
เอา
เจ้าจิ้งเหลน
มึงก็ต่อยสิครับเออกาลิโอเอออะไรสิเพื่อน
อ่ะแล้วผมวางแถบตรงนี้พี่ไปวางแถบตรงนู้นพี่ งานอะไรเนี้ย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้นสิไปตรงนู้นสิช่วยด้วย
ก็มันเลือกพี่ไงน้ำ
มาเลยมาเลย
มันบอกว่าไอ้นี่มันร้าย
และอีนางนี่ด่ากูสารแหน่
เห็นแล้ว
เฮ้ยเอาดีขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิ
อะไรพี่ติดศูนย์เหรอ
ก็ขึ้นดีทำโอ้ไม่แน่นี่หว่าไอ้กากเอ้ยอะไร
โอ้ยไม่ขึ้นกูด้วยไอ้เหี้ย โอ้โห
โยยูโยยูโยยู มึงต้องแฟดมาดึงอะถึงมันจะเอ้
อุ้ย
ยอะไรฮีหัวเราะหัวเราะฮี
อุ้ยอะไรผ่านหน้ากูไป
ฮี ฮี
เฮ้ยได้เจมด้วย
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ พี่จะเป็นเอเลี่ยนอีกคนไม่ได้นะเว้ย
ไปซื้อกัญชาหรือไปซื้อนี่นี่ ซื้อกัญชาหรือไปซื้อเซเว่น
แค่เอเลี่ยนไนท์ตัวเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลีกเอาประสาทแดกไอ้สัส
อะไร
ติดเชื้อเอเลี่ยนยังไงพี่
เอาหัวเราะอีกไปกดตัวสีสี เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไหนน้ำจะไปเดินเรื่องพี่ไหม
เฮ้ยไปเอาหน่อยสิไปเอาหน่อยสิไปเอาหน่อยส
อ่าแน่นอนิพี่
โอเคเปลี่ยนดีกว่า
Let's go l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 et's go power go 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 power ranger นี่
มาเพื่อ การนี้อยู่แล้ว
นี่นี่
อ้าวแล้วกูไม่ได้ทับเฉย
<laughs> แล้วมัวแต่มุดดินอยู่ไง
กูล็อกมันพอดี ตาย
<laughs> เอ้ยเอาดิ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 หนีเอาต่อเอาต่อได้ปะ นี่โอ้ย โอ้ยมันชนะแล้วโอ้ยเนาะ นี่
โอ้น้ำ
อืม